บุญกฐินเพิ่นเริ่มแห่มาแล้วพี่น้องบุญกฐินนำกันเด้อจ้า เอาสมาไกลกันเถอะ สาธุบุญร่วมกันจ้าสาธุบุญสาธุบุญ ว่าได้ขี่รถไปเพิ่นละมาได้ไหมข่อยอัน ข้าซาดเอาแบตอยู่
นี่เป็นยังไงเนี่ย
เออ
รจนา
จ้า ว่าแล้วว่าเอาเพิ่นมาแล้วก็เลยเอารถแล่นกลับไปไว้ สาธุบุญร่วมกันนะจ้าเด้อโอ้เด็กๆก็เยอะเว้ย น้ำห่วงเงินบ่นี่แหม่ เด็กๆว่าได้ขี่รถไปเพิ่นมาฮอดนี่แล้วขี่รถกลับ <laughs> เอารถไปไว้ ว่าได้ขี่ไปเฮียน เออไปนี่ล่ะกลางบ้านนี่พอดีพอดีเนาะ ทำบุญให้คุณพ่อวิเชียรคุณโอ้ ดีใจคุณโอ้ได้รับผลบุญผลกุศลเด้อคุณพ่อวิเชียรเอ้ย เออหลวงน้องหลวงนุ่งไปสละกันกินบักสองเช้า <laughs> แล้วหยังคืออยู่ขาดตอน คือว่าอยู่ถ้าฟ้อน เอากะเจ้าภาพเลยแห่งพาหมู่ฟ้อน เจ้าภาพเลยแห่งพาหมู่ฟ้อนเจ้าภาพไปหลายถ่ากันแน่
อยู่ถ่ากันเจ้าแน่
ถ่าทักกันแน่ถ่าทักกันแน่ มันอยู่ไกลกันหลาย ชุมนั้นก็
มันเบิดไว้ มันต้องไปได้น้ำลูก
โอ้เด็กน้อยน้ำมันกับของเมียนจอดเด้อผู้อ่านว่านเงินน่ะจะเฝ้าไป จะเฝ้าไปมันไปคนละตอนพด ตากันจะเฝ้าเนี่ย
พูดกัน
เยี่ยม
ที่จะเฝ้าเป็น
จับกล้องกันเลยพ่อน
ไม่จะโป้มอนเนี่ยแม่
เอาก็ได้ตัวเนาะนี่
เขาบวชแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอเด้อนี่
เสียงคอย
เอาก่อน ว่าแต่คนเดียวกันพี่น้องเอ้ย ดีมีแฮง มาแบบเพื่อ มาก่อน
ก้อนหน่อยได้บุญหน่อย
มากไปอายคนเลยไม่ได้
อายได้อย่างก้อนเลย
รถพวกเขาสิฟังกันเลย
โอ้ยคนหนุ่ม
ปตาเขา เจ้าภาพมาก่อน เจ้าภาพมาก่อน
ตาเด้อกันเด้อทุ่มนั่นจะเฝ้าไป จ้างกวางมาแล้วเด้อมาฟอดใส่
บาดเจ็บสาหัสดิ
แม่งละล่มที่ใส่
มันได้จะหัวจัก7 นาทีแล้วกัน
โอ้ย
นั่นจักสตอบเด้อ
แค่คอนเทนต์บอก
คลิปยาวคลิปยาวให้ได้จัก7 นาทีเด้อ6 นาทีก็ได้
ได้ว่าล่ะ
เอาก็ฟอนสวยจังเลยเนาะ ก็ฟอนสวยจังละ
ไม่ออกไปเลย
ได้คลิปยาวเดี๋ยวจังเสียวคลิปสั้น
ติ
คลิปสั้นจังเสียวท่าตั้ง
เดี๋ยวสิเนาะ คอนเทนต์ที่เขาคอนเทนต์
ก็ได้เอาแต่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
ถ้าไปหันแน่น่ะถ้าไปให้ผู้เชี่ยวนั่นน่ะ
มาอยู่น้ำไฟพี่ แต่เจ้าหน้าที่แล้วสต็อปแล้วบ่
จะได้สี่
ดี
เดี๋ยวสิอ้อม
เดี๋ยวเขาสิไปก่อน
แล้วกันนะมาบอกกันน่ะมาสตอปมาทายอีก
สาธุบุญร่วมกันเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ อย่าไปญาติเด็กน้อยอย่าไปญาติเด็กน้อยเด็กน้อยเก็บ โอ้ยอย่าเฝ้าไปเด้อมื้อนี้ฟ้อนเด้อกันเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าสิขี่รถไปพุ่นไปว่าทันบาดนี่เอาหวัดดีหวัดดีทั้งสองอ้ายเด้อ ได้เอาคลิปก่อนถ่ายเอาคลิปก่อนอย่าเฝ้าไปถ้าฟ้อน